สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดงชาแนลค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าบังคำค่ะพี่น้องค่ะ ป่ากระหองคึมๆมาแล้วค่ะ มาค่ะ มาเลาะป่าเมืองเฮ็ดไข่เนาะ
ครับสวัสดีครับ ดอกแรกแหกมัน
ดอกแรกของมันค่ะ
นี่ครับผม สตาร์ทแรก
นี่จ้ะ
เห็ดไข่เขียวครับ
ไข่เขียวค่ะ
ไป
ไป
มา เห็ดไข่เขียวใช่ล่ะ เบียบเบียบเบียบ
นี่จ้ะ จุ่มงามๆเลย
เนี่ยไข่เขียวครับ
ป๊าด นี่จ้ะ
ไปครับพี่น้องครับ มือแดงพอของใหญ่วะสัน
เอาจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะ
พอของใหญ่พี่น้อง
มึงนะจ้ะอู้พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องบัดนี้
งามค่ะ
เบิ่งตัวนี้ พี่ ปื้ย
ขา
ขาพี่น้องครับ
สุดยอดแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง
มา ไงเลยพี่น้อง ขาไหม
โอ้
ปา
พี่น้อง
ด
ขา
เบิ่งพี่น้อง อีพัว
ขา
เบิ่งตัวนี้ป่ะนี่ จกหาขา
แม่
<laughs> เบิ่ง
จ้ะ
จกหาขาปานเห็ดปวกพี่น้องครับ สองดอกเรียบร้อยเลยครับปนอิ่มครับ
ปนอิ่มเลยจ้ะสองดอก
เมียน สองดอกงามๆพี่น้อง
ป๊า ด
ไปเบิ่งต่อพี่น้องเทียบพ่อแบบเก่าไปครับ
จ้ะ
สองจุ่มนะเหยียบเลยนะ
ไหน
นี่ใบไม้ปกอยู่นะ นี่ใบไม้ปก
เอาเหรอ
เนี่ยไม่เห็นเอา
ไม่เห็นไม่เจอจริงๆโอ้ว้าวไทย จ้าสองตุ่ม
เห็ดปวกพี่น้อง
โก่งแห้งมาออกดอกเดียว
หนึ่งดอก
อยู่แบบดีๆเนาะ
เนี่ย
จ้ะ สวยงามค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ ป๊าด
งาม
จ้ะ จ้ะงามเลย ดอกงามค่ะ ผงลงเลย
โอ้โหพี่น้อง เสียงลมมาแล้วครับพี่น้อง พวกใหม่ ใส่ พอจุ่มหนึงบ่ ไปครับ ลมก็มา
ลมก็มา
โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ย จุ่มนี่
เห็ดก็กำลังโผล่
พอเห็ดก็พอเหลืออยู่พี่น้อง ลมก็มา
สิได้ออกม้วนเมื่อแล้วเด้
เนียน
นี่จ้ะ
ไปครับ
จุ่มใหญ่
ย่านฝนตกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวออกจากป่าบ่ได้ ไปครับ
โอ้ พี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ
บ่มีแฟลช ไปพี่น้องครับ ออกไปหาทางนอกพี่น้อง เมียนฝนไล่ครับ ย่านฝนไล่ ออกจากป่าก่อนพี่น้อง หาแบบฟ้าวๆพี่น้องครับมื้อนี้ ผลงาน
หมานอยู่จ้ะ เห็ดไข่ล้วนๆเนาะ
เห็ดไข่ ไข่ขาวล้วนๆพี่น้องครับ ไป
ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ค่ะ
เมียนครับ
เพราะว่าฟ้าวฝน
งานเร่งด่วน <laughs> ย่านฝนครับ ลมมา ไป มาพี่น้อง
ใหญ่ๆ จูบบุ้ย โอ้โห ย่านงาบาดมือ นี่จ้ะ ดอกงามๆแข็งๆจ้ะ โอ้ ขาใหญ่ๆ
ไปพี่น้อง โอ้ย เสียงบรรยากาศ
หมานอยู่ค่ะพี่น้อง เต็มตาอยู่ค่ะ
หมานครับ ฝนเริ่มมาแล้ว แม่นครับ
สิเมือบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ลาพี่ลาน้องเมือมาสั้นครับ
อาจสิบ่ได้ถ่ายแน่เนาะค่ะ เป็นบางช่วงขณะค่ะ เพราะว่าฟ้าวเนาะ ย่านฝนไล่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมือบ้านค่ะ
สวัสดีครับ เห็ดครับมื้อนี้
หมานค่ะ
งามพี่น้องครับมื้อนี้ เต็มตาคือเก่าครับ ไปครับ